สาธุ โอกาสา โอกาสา ข้าพุทธเจ้าขอน้อมอาราธนาคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกตน บัดนี้ถึงคราวแล้ว ถึงสมัยแล้ว ข้าพุทธเจ้าขอน้อมอาราธนาพระบารมีพระองค์ท่านทั้งหลาย ดังที่กล่าวมาแล้วนี้นั้น จงเสด็จยาตามารวมกันเป็นพละกำลังอันยิ่งใหญ่ไพศาล ขอจงมาบันดลบันดาลให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญ ให้ชนะศัตรูหมู่มารทั้งแปดทิศ 10 ทิศ ขอให้มีฤทธิ์เดชเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่ไพศาล พวกข้าพเจ้าทั้งหลายนี้จะทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จดังเป้าหมายทุกประการในกาลทุกเมื่อโดยฉับพลันนั้นเทอญ อีกประการหนึ่ง ข้าพเจ้าขออัญเชิญพุทธศาสนิกชนท่านทั้งหลาย พร้อมทั้งนางทั้งแปดตนอยู่ทางบนทั้งแปดทิศ นางเสน่ห์ผู้มีฤทธิ์อยู่ทิศบูรพา นางโลกาผู้มีคุณอยู่ทิศอัคเนย์ นางแม่ธรณีผู้เล็งเห็นอยู่ทิศทักษิณ นางแม่พระคงคาเสือสินอยู่ทิศหรดี นางภูเวศมีราศีอยู่ปัจฉิมประเทศ นางมณฑาผู้วิเศษอยู่ทิศพายัพ นางโภควดีประจำประจักษ์อยู่ทิศอุดร นางมิคาอุมาอยู่ทิศอีสาน นางทั้งแปดสถานนี้เอ่ย จงพร้อมกันมาอนุโมทนาส่วนบุญด้วยข้าพเจ้า แล้วจงช่วยกันไปประกาศป่าวร้อง ทั้ง 16 ห้องชั้นฟ้าสุราลัยตลอดไปถึงโสรสภาภูมินเน อันหนึ่งข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าวองค์อมรินทร์ พระเวสสุวรรณ พระเพชรรุกัน พระมาตุรี มหาราชทั้งสี่ ดุสิตาเทวราชอันเรืองฤทธิ์ จุรสมหาปรากฏวิมานนรดีเพศ ประจักษ์ฤทธิ์สารทิศอยู่ทุกยำยาบรรดาสวรรค์ ขออัญเชิญมาสโมสรสันนิบาตประชุมให้พร้อมกัน อันหนึ่งข้าพเจ้าขออัญเชิญ วงศาคณาญาติของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายที่ล้มหายตายจากไปแล้วชาตินั้นก็ดี ที่เกิดแล้วก็ดี ที่ยังไม่ได้เกิดก็ดี และวงศาคณาญาติในบวรพุทธศาสนาที่ยังไม่ทราบข่าวสารอุปาสา ขออัญเชิญเท่าเทวราชตนวิเศษจงนำเหตุไปบอกให้รีบมาโดยพลันนา จะได้มาโมทนาส่วนบุญในพร้อมกันนั้นหนึ่งข้าพเจ้าขออัญเชิญ เทพยดาเจ้าทั้งหลายทุกแห่งลาราศี ทั้งทิศใต้คือกรุงศรีอยุธยากำฝ่ายขวาคือแดนแก้วเป็นเขต กำฝ่ายทิศตะวันออกคือลีผีกำฝ่ายทิศตะวันตกคือพระใดพระดัง ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลายจงเดินหนลงมาโดยพร้อม
สวัสดีจ้านั่ง
ด้วยองค์การพินทุตังชาตังภวันตุเต
นั่งนั่งนั่ง สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา
สัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉา มิธัมมังสรณัง
คัจ
ฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณัง
คัจ
ฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณัง
คัจ
ฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัม
ทังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสัง สรณังคัจฉา มิสัมพุทเทอัตถวิสัญจตวาตสัญจสหัสเก
ปัญจสต
สหัสานินามามิสิรสา หังเตสังธัมมันจะสังฆันจะ ทะเรนะนามามิหังนามกา
ลานุภา
เวนะหันตวาสาเพอุปัทเวอเนกาอั นตราย ปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหาสเก
ทัส
สสตสหาสานินามามิสิรสา หังเตสังธัมมันจะสังขันจะอาทะเร
นะนามา
นามการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัทเวอเนก
กา
อันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทนวุตรสเตอาตจาตา
ลิ
สสหาสเกวิสติสัตสหาสานินามามิสิรสา หังเตสัง
ธัมมันจะสัง
ขันจาทะเรนะนามามิหังนามการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัทเว
อเน
กาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสะโต นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโม
อุต
ธรรมธรรมาสสวากาตาเสวเตนิทนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีรติ
ทินโนนะโม
โอมาตยาราธาสราตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกา
ติ
ตาสตาสวะตุตยาสปินะโมการาปภาเวนวิกาชันตุปัทวา
นะโม
การานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการาสเต
เช
นวิติมหิโหมิ เตชะวาอเสวนาจะภารานังปันติตา
นันจะเสวนา
ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารโมตมังปฏิโรปเทสวาโสจะบุเพจะกตปุญ
ญตา
อัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคารโมตมัง
สัจ
จันจะสีปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตารโมตมังมาตาปิตุปังปุตตาราสสังฆโหอนาคุรา
จะกัม
เอตัมมังคารโมตมังทานันจะธัมมจริยาจะยาตกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคารโมตมังอารติวิรติปาปา
มาชปา
นาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคารโมตมัง
คาร
ละโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตากาเรนะธัมมาสวนัง
เอตัมมัง
คารโมตมังขันติตโสวสาสตาสมนานันจะตาสนังกาเรนะธัมมา กาสาเอตัมมังคารโมตมังตโปจะพัมมจริยันจาริยสัจจานาทาสนัง
นิพพา
นาสาสิกิริยาจะเอตัมมังคารโมตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิต
ตังยาสนกัม
ปฏิยโสกังวิราชังเขมังเอตัมมังคารโมตมังเน ติสานิกาตวานาสาปาตมาปราชิตาสาปาทโสติง
กาฉันติตัน
เตสังมังคารโมตมันติยังกินจิวิทังอิตวาอุรังวาสักสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนัง
ปณิ
ตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตยถาสกาสากยามุนีสมาอิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิตัม
ธัมเมรัตนัง
ปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ
ยัม
พุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาอุสมาธินานะสโมนาเวจติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอ
เตนะ
สัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคาราอัตสตังปัสสะทาจาตาริเอ นิโยคานิโหนติเตทากิเนยาสุขตาสสาวกาย
เอเตสุทิน
นานิมหาปรานิอิตัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาธา
เห
นานิกามิโนโคตมสาสนันนิเตปฏิปตาอมตังวิกายหารา
ตามุทาน
พุติงปัวชมานาอิตัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาติสัมภวังวิราตจิตาย
ยติเก
ภวาสมิงเตขีนปีชาวิโรนิสันธานิปันติทิราย
ยถายัมปฏิ
โปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอ นะสัจเจนะสุวัติโหตุเมตัญจะสาภโรกาสมิงมานะสัมภาวะเย
อปริมา
นังโอทังอโทจติริยันจะสัมปาทังอเวรังอสปาตังติจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิกตมิโทเอตังสติงอธิเทยพระมเมตังวิหารังอิตมาอุทิตินจะอนุปกรรมสีรวา
ทาสเนนะสัม
ปันโนกาเมสุวินัยเกตังนาหิจาตุกาปสยยังปุณเรติติอาปมาโนพุทโธอาปมาโนธัมโมอาปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริง
สัพ นิอหิเว
สิกาสตปฏิวนนานาภิสรพัวโมสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุพุทานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานัง
สัมมา
สัมพุทธา นังอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิ
ชา
จรณสัมปันโนสุขโต
โลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรม รทิสัทธาเทวมนุสานัง โทภะคะวะติสวากาโตภะคะวะ
ตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก
อิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจ
ตังเวทิตาโพวิน
โย
อิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต วกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามี ภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติตังจตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสาปุคลา สะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขิไนย อัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขต โลกาสตินาทิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรัง จวาเชนะโหตุเตชยมังคารังนาติเมสรนังอัญญังธัมโมเมส